ตะกร้อไทยพลิกชนะมาเลเซีย 2-1 จ่อแชมป์ทีมชุดชายสมัย 19 ทัพหวายไทยเฉือนเอาชนะมาเลเซียได้แบบบุดหวิด 2-1 ทีมเก็บชัยนัดแรกจ่อคว้าแชมป์สมัยที่ 19 นัดต่อไปดวลกัมพูชาวันที่ 13 พฤษภาคม 2566 การแข่งขันเซปักตะกร้อในกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่โอลิมปิกสเตเดียมกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2566 เปิดฉากทำการแข่งขันเป็นวันแรกในประเภททีมชุดชายโดยอีเวนต์นี้มี 3 ชาติเข้าร่วมประกอบด้วยไทย มาเลเซียและกัมพูชา แข่งขันแบบพบกันหมดทีมที่มีผลงานดีสุดคว้าเหรียญทองไปครองทันที โค้ชก้าง ลั่นทัพชบาแก้วพร้อมหวดเมียนมารองขนไก่สาวไทยถล่มอินโดนีเซียซิลทองทีมหญิงซีเกมสมัย 9 เชียร์ คีริน ลงล่าทองที่ 3 วิ่ง 10,000 เมตร ซีเกมวันที่ 11 พฤษภาคมชิง 34 ทอง สำหรับนัดแรกไทยแชมป์เก่าและแชมป์ 18 สมัยลงสนามพบกับมาเลเซียคู่ปรับตลอดกาลโดยทีมเอไทยส่งกฤษณพงษ์นนทโคตรพร้อมด้วยคู่หน้ายศวัฒน์อุทัยจรูญศรีและจิรศักดิ์ผักบัวเงินดวลกับมาเลเซียที่มีซาเฮียรอสดี้จอมเสิร์ฟเบอร์ 1 แดนเสือเหลืองพร้อมด้วยอามิรุนซัดวาน อามี โมฮัมหมัดอัสลานซึ่งแมตช์ไทยพลาดท่าพ่ายไปก่อน 1-2 เซต 21-13 17-21 18-21 สู้ต่อทีมบีไทยส่งสิริวัฒน์สาขาจอมเสิร์ฟมากประสบการณ์พร้อมด้วยภัทรพงษ์ยุพดีและภูตะวันโสภาลงสนามดวลกับมาเลเซียที่มีมูฮัมหมัดอาฟิฟูดิน มูฮัมหมัดซาไฟและไอวานอัสซาวาวีโดยไทยแม้จะแพ้เซตแรกไปก่อน 24-25 แต่กลับมาเอาชนะใน 2 เซตหลัง 21-15 21-14 ชนะไป 2-1 เซต 24-25 21-15 21-14 ตีเสมอ 1-1 ทีมต้องตัดสินกันในทีม C ทีมซีไทยส่งสมพรเทพถิ่นบางบน ราชันวิพันธ์ ทวีศักดิ์ทองสายลงชี้ชะตาดวลกับมูฮัมหมัดนอดิน ไอรุนนาซิม และซูกิปลีราซักเกมนี้คู่นี้หนุ่มไทยเหนือกว่าแบบชัดเจนทั้งการเสิร์ฟของพรเทพและลูกฟาดของทวีศักดิ์เอาชนะไปได้แบบสบาย 2-0 เซต 21-8 21-12 ส่งให้ไทยเฉือนเอาชนะมาเลเซียได้แบบบุดหวิด 2-1 ทีมเก็บชัยนัดแรกจ่อคว้าแชมป์สมัยที่ 19 โดยเกมนัดต่อไปไทยจะลงแข่งขันนัดที่ 2 กับกัมพูชาวันที่ 13 พฤษภาคมนี้